เออ รถไปเข้า สองอันเลยไหมอ่ะ
ค่ะสองอันเลย อ่า อันนี้คือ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 น้องเขาเป็นคนดูแลบ่อกุ้งของโกปู่ที่นี่ ตอนนี้เรากำลังจะลงลูกกุ้ง แต่ก่อนที่เราจะลงเนี่ย เราได้ลงปุ๋ย เอสคลาส อ่าทั้งปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำนี่เราใส่หมดแกลลอนเลยนะ หมดลิตรเลย แล้วก็ส่วนปุ๋ยแผ่นเนี่ย เราใส่ไปตอนนี้ก็สี่ สี่แผ่น สี่แผ่นเพื่อปรับสภาพสีน้ำให้มันให้มันเข้มให้มันสวย นี่นะคะนี่ของจริงเลยว่าเราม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 าใช้ปุ๋ยให้เห็นกันชัดเจนแล้วว่าเราใช้ปุ๋ยกันจริง ๆ แล้วตอนนี้ก็ลงไปแล้วนะ ลงปุ๋ยไปแล้วก็น้ำสภาพน้ำก็เป็นอย่างนี้นะคะตอนนี้สภาพน้ำก็พร้อมที่จะเลี้ยงลูกกุ้งแล้ว สวยงามมาก อากาศก็ดี ตอนนี้นะคะ ก็ ก็ถือว่าสภาพน้ำใช้ได้ทีเดียว แล้วตอนนี้ก็มามาดูลูกกุ้งที่สั่งมาจากภูเก็ต
ห้า
แล้วตอนนี้โกปู่เขาก็กำลังนับ นับลูกกุ้งเพื่อประมาณ
ห้าครับ
เพื่อจะดูดูว่าที่เขาส่งมาเราสั่งไปห้าแสนห้าหมื่นตัวนั้นครบกันครบไหมเหลือมาเท่าไหร่แล้วจะได้ประมาณการ
ห้าครับ สี่
กันต่อไป นี่คือสภาพกุ้งกุลาดำขนาด พี สิบสี่ และสิบห้า
เจ็ด เจ็ดพันหก